ฉันท้องค่ะ
จริงเหรอ ท้องกี่เดือนแล้วอ่ะ ลูกสาวหรือลูกชายอ่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณชาติ
เฮ้ย ยินดีอะไรกัน พูดแบบเนี้ย หมายความว่ายังไง ชม คุณบอกเขาไปสิว่าลูกในท้อง ไม่ใช่ลูกของผม
คือที่ฉันมาหาบอสวันนี้เพราะว่าฉันจะขอลางานค่ะ
อืม คุณก็เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน เอางี้ ผมขอคิดดูก่อนแล้วกัน คุณไปทำงานต่อเถอะ
ค่ะ
คุณชาติครับ ผมก็อยากลางานเหมือนกันครับ
คุณไม่ได้ท้องซะหน่อย จะลาไปเพื่อ
ก็จริงที่ผมไม่ได้ท้อง แต่ผมก็มีแฟนนะครับ ผมจะลางาน ไปจัดงานวันเกิดให้กับแฟนของผม
คุณเพิ่งจัดงานมันเกิดให้แฟนของคุณไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นมันเป็นแฟนเก่าของผม คนเนี้ย คนล่าสุดครับผม
ร้ายไม่เบาเหมือนกันนะคุณเนี่ย โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรกัน ผมหมายถึงถ้าคุณลางาน ผมจะหาเงินของคุณสามเท่า
อ้าว
ไป ไปทำงานต่อได้ละ พูดเล่นอยู่นั่นแหละ
โจโจ นายรู้หรือยังว่าชมท้อง
อืม เพิ่งรู้เมื่อเช้านี่เอง
ฉันได้ยินมาว่าท้องไม่มีพ่อด้วยล่ะ
ว่าไป ฉันว่ามันแปลกตรงที่ พอชมทองนะ คุณชาติแม่งดีใจใหญ่เลย
มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันว่านายคิดมากไปแล้วล่ะ
นี่ฉันพูดจริง ๆ นะ คุณชาติ แม่งดีใจออกหน้าออกตาใหญ่เลย
ห้ามนี่พวกคุณสองคนคุยอะไรกัน ไม่มีงานทำหรือไง
บอสคะเนตกระเป๋าตังค์ของบอสค่ะ
นั่นไงลืมกระเป๋าตังค์ไว้บ้านชมพู่แน่ๆเลย
อืม จริงด้วย
พอดีฉันเจอมันหล่นอยู่ในห้องน้ำค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ขอบใจมาก คุณมีอะไรสงสัยอีกไหม คุณโจ
เออเปล่าครับ ไม่มีอะไรละ
งั้นก็ทำงานต่อได้ละ อย่าให้ผมได้ยินพวกคุณสองคนคุยเรื่องนี้กันอีก
ค่ะ
ฮัลโหล ได้ได้ คุณรอฉันอยู่หน้าออฟฟิศเลยนะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปหา บอสคะ ฉันขออนุญาตไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ
ตามสบายเลย
ขอบคุณค่ะ เต้ย
คุณพอมีเงินไหมพอดีผมต้องใช้เงินด่วนอะ
ฉันไม่มีเงินเลย นี่ฉันมีข่าวดีจะบอกด้วยนะ
ข่าวดีอะไร
ฉันลากิจได้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้านายจะให้ลากี่วัน
คุณจะลากิจทำไมอ่ะ คุณลางาน แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้
แต่ฉันท้องอยู่นะ
ทำไมเธอช่างน่าสงสารขนาดนี้ ใจจริงก็อยากจะช่วยเธอนะ แต่เงินของเรา ดันอยู่ที่เมียซะนี่
นั่นมันเรื่องของคุณเรียกเอาเงินมามา
ฉันไม่มี
เอามาเถอะนะ เดี๋ยวมาหาใช้คืนให้
ที่แท้ คุณมันก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวแบบนี้นี่เอง เราเลิกกันเถอะ
ฮัลโหล
ชาติ รถเป็นอะไรก็ไม่รู้ สตาร์ทไม่ติดเลย
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่หน้าออฟฟิศนี่เอง รีบมาดูให้ฉันหน่อย
เออผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถ งั้นผมจะพาโจไปด้วยนะ ไอ้โจมันมีความรู้เรื่องรถอะ
ค่ะค่ะ
โจ
มีอะไรให้รับใช้เหรอครับ
เออเออคืองี้ พอดีรถของเมียผมสตาร์ทไม่ติด คุณช่วยไปดูรถให้กับเมียผมหน่อยสิ แล้วถ้าคุณไปถึงนะ คุณบอกเมียผมว่าอะไรอ่ะมันโคตรแพงเลย แล้วถ้าได้เงินมา ผมจะแบ่งให้คุณน่ะห้าพันบาท
อ๋อจริงเหรอครับ
เฮ้ย จริงดิ แล้วอย่าลืมทำตามที่ผมบอกนะ
ครับผมครับ เท่าที่ดูเหมือนไดสตาร์ทน่าจะเสียนะครับ
ไอ้ไดสตาร์ทอะไรนั่นน่ะ มันแพงไหม
อืมสำหรับคุณออยผมว่าน่าจะไม่
แพงสิ แพงมากเลยนะคุณ
แล้วราคาเท่าไหร่เหรอ
เอ่มก็ประมาณห้า
ห้าหมื่นใช่ โจพูดถูก ราคาไดสตาร์ทอันเนี้ยห้าหมื่นบาทเลยนะคุณ
เออใช่ครับ
ช่างเคยบอกผมนะ ว่าถ้าไดสตาร์ทเสีย แล้วเรายังฝืนขับ อาจทำให้รถพังได้เลยนะคุณ
อ๋อ จริงเหรอ ตายแล้ว นี่มันรถคันโปรดของฉันเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอางี้ เดี๋ยวฉันโอนเงินให้คุณห้าหมื่นบาท คุณรีบไปจัดการให้ฉันเลย
เออแต่มันแพงมากเลยนะคุณ
แค่ห้าหมื่นบาทเอง คุณรีบไปซ่อมให้ฉันเลยนะ
อืม เดี๋ยวผมจะเอาไปซ่อมให้เดี๋ยวนี้แหละ ผมโอนเงินให้คุณแล้วนะ รบกวนคุณเอาเงินเนี้ย เอาไปให้ชมพู่ด้วยล่ะ
แล้วถ้าคุณออยรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเราทำไงล่ะครับ
เฮ้ย เรื่องนี้มีแค่คุณกับผมที่รู้ ถ้าคุณไม่พูด ผมไม่พูด ไม่มีใครรู้หรอกนะ
อืม ครับเอ่อบอสครับ ผมขอถามอะไรเรื่องหนึ่งได้หรือเปล่าครับ
ว่ามา
ตกลงเด็กในท้องของชมพู่ ใช่ลูกของบอสหรือเปล่าครับ
เฮ้ย พูดอะไรของคุณเนี่ย
อ่ะ ผมแค่หยอกเล่นนะครับ
ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ
อ่ะ
แต่จะว่าไปที่ผมต้องทำแบบเนี้ย ก็เพราะผมสงสารชมพู่ มีแฟน แฟนก็ไม่เอาไหน เฮ้ ผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้นั่นแหละ
บอสนี่ใจบุญจังเลยนะครับ งั้นผมขอยืมสักสามพันบาทได้หรือเปล่าครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ผมหมายถึงว่า ถ้าคุณยังพูดมากอีก ผมจะหักเงินคุณสามพันบาท
งั้นผมขอไปทำงานก่อนนะครับ
บอสคะ
ว่าไงชมพู่
ฉันได้เงินจากคุณโจแล้วค่ะ ยังไงฉันจะทยอยคืนให้นะคะ นี่เป็นสัญญากู้ยืมเงินค่ะ
ไม่เป็นไร มีเมื่อไหร่ ค่อยมาคืนผมก็ได้
แล้วเรื่องลากิจของฉันล่ะคะ
อ๋อ ผมให้คุณลายาวเลย พร้อมทำงานเมื่อไหร่ ค่อยกลับมา
ขอบคุณค่ะบอส แต่คนอื่นเขาจะคิดว่าฉันเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานไหมคะ
อย่าไปใส่ใจเลย คนเรา มันก็มีทั้งหวังดีแล้วก็หวังร้าย เอาเป็นว่าผมให้คุณลางานแล้วกัน คุณอย่าไปคิดมาก
ขอบคุณค่ะบอส